ผู้ใดมาเบิ่งก็ให้ถืกกว่าเก่า
ครับผม
ก็ก็บ่ได้ก็เลยมาบนเพิ่น
อืม บนปู่เนาะ
ผู้ใดมาให้ก็ให้หลุดแสนให้อันนี้หั้นนะมันให้ถืกกว่าเก่าหลายแหม
ต้นยางที่เฮากรีดสิอันหมดอายุแล้วแม่นบ่
จ้า เบิดอายุแล้วนี่ล่ะมันมันสิเบิดน้ำยางแล้วเราสิขายต้นมันแหม
เฮาสิขายลำต้น อ๋อ
จักปีแล้วครับปลูกมานี่แหม
อันอันอายุของต้นยางนี่จ้ะ
แม่น
มันก็ปลูกปีใดเนาะปลูกปีสี่เก้าบ่
อืม โดนแล้วเดะเนาะ
จ้าก็โดนก็จนว่าได้โค่นพู้นล่ะ
บ่บักใหญ่พู้นบ่ครับ
ใหญ่อยู่ก็ท่อกระติกน้ำ
เขาเจ้าเอาซื้อไปไปเฮ็ด
เขาเจ้า
เฟอร์นิเจอร์บ่
ไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เขา อั่นโรงงานเฮ็ดไม้อันน้อยมันเขาเจ้าก็เผาถ่านจั่งซี้นะเฮ็ดไม้เผาถ่านเฮ็ดกระดาษอัดไปจั่งซี้ล่ะก็เลยได้ขายกันแล้วก็เลยว่าได้มาบนเพิ่นแล้วก็สิมาแก้เพิ่น
อืม อืมครับ อ๋อบนนี่บนมา มานี่บ่ครับ หรือบนอยู่ในอธิษฐานเอา
บ่มาไหว้เพิ่นนี่เลย
อ๋อมาไหว้แล้ว
จ้า
อันเพิ่นให้รุดแสนรุดแสนซั่นบ่
อืม
ซุมอื่นมาตั้งแต่พัดอันเขาเจ้ายกเลิกอันสองแสนสี่นั่นซุมอื่นมามาเบิ่งมีตั้งแต่ให้เจ็ดหมื่นเก้าหมื่นบัดนี้ก็มันมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเขาเจ้าว่าไม้ยางลงมันราคามันลงหั้นนะ
อ๋อ เจ็ดหมื่นเก้าหมื่น
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาบนเพิ่นโอ๊ยปู่เอ้ยช่วยลูกแหน่เด้อหนี้สินแฮ่งหลายซั้นดอกอย่าสิให้หลุดแสนถอยให้มันได้อั่นแสนขึ้นแหน่ว่าซั้น
แสนอัปเนาะ
จ้ะก็เลยได้บัดนี้มาบนได้อาทิตย์หนึ่งจ้าเอ็ม
ครับ
เขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าให้แม่แสนแสนแปดเจ็ดพัน
โอ้
อืม
ซุมอื่นมาเบิ่งมีตั้งแต่เจ็ดหมื่นเก้าหมื่น
อืม
มีแต่หลุดแสนลงมาแหม
โอ้ อันนี้ได้เกือบสองเลย
จ้าอันแม่ว่าเอาสองแล้วบ่หลุดสองเขาเจ้าขอกันแนวการซื้อการขายเนาะ
ต่อรองเนาะ
จ้าก็เลยหลุดให้เขาเจ้าเฮาได้เว้าไว้แล้วเฮาก็มาแก้เพิ่นตั่วเนาะเฮาบนไว้ล่ะ
ต่อรองราคากัน โอ้ ครับครับ ถูกต้องแล้วครับแม่ดีใจนำเด้อครับ
อันบนเพิ่นเก้าเก้าสิบเก้าหน่วยอันอันไข่หั้น
อืม ขายหลายอยู่บ่แม่
อันมันยางอันที่บนเพิ่นนั่นมันยางเจ็ดไร่
อืม เจ็ดไร่
จ้า
เขามาแล้วเขาให้เลยบ่แม่บ่ได้ขอ
เอ้ามันบ่แม่นยางเจ็ดไร่ยางเจ็ดร้อยกว่าต้นมันยางสิบสองไร่ <laughs> จ้า
เออ ค่ะเจ็ดร้อยก็ต้นไม่พูดถึงว่าเจ้าเจ้าที่มาให้แม่ที่แม่ขอบนนี่น่ะคือเขามาแล้วเขาให้เลยบ่เขาไม่
จ้ามาให้มามาแล้วมาเบิ่งแล้วตกลงราคากันเอาเลยบ่ได้มาอันซ้ำสองซ้ำสามคือคือเจ้าอื่น
อ๋อ ค่ะ มาแล้วจ่ายเลยเนาะ
จ้า
แม่บ่ได้ขอเขาให้เลยแม่นบ่
จ้าก็เว้าขออยู่เว้าราคานั่นสองแสน
ต่อรองกันจักหน่อยอยู่อืม
ค่ะอ๋อ
บัดนี้เขาเจ้าก็เลยขอหลุดมันก็ใครกว่าเจ้าอื่นที่มาให้เราเก้าหมื่นเจ็ดหมื่นจั่งซี้นะมีแต่หลุดแสนตั้งแต่มาบนมาขอปู่นี่
ค่ะ อัน สาธุสาธุ
อืม
ก็ยังได้แสนขึ้นอยู่แม่นบ่ล่ะเกือบสอง
อืม
แต่ว่าแม่มาบนด้วยตัว
แสน
แม่น
เองเนาะ
จ้ามาด้วยตัวเอง
ค่ะก็เลยมาแก้บนแม่นบ่
คือ คือก็ส่ำเป็นลูกหลานปู่ล่ะตั้งแต่อยู่กกอกตั้งแต่คราวหาน้องชมพู่นำป่ามันนำอันกงเขตหมู่นั่น
ครับผม
ค่ะ
ติดตามมาตลอดเลยเท่าคุมื้อนี้
ค่ะ วันนี้ FC มาเยอะนะคะ
อยู่อยู่ตำบลใดแม่
ตำบลคำนาดี
ผมเคยไปเฮ็ดงานอยู่
เมื่อกี้ก็มีเจ้าภาพมาแก้บน
วิสิต รู้จักบ่
บ่
นะคะด้วยผลไม้แล้วก็พานบาย
ตำบลวิสิต
จ้า
ศรีแล้วก็มาลัย
อืม
ตำบลวิสิตก็สิอยู่อั่น
นะคะ
อยู่แถววัดน่ะแหม
ไปอั่น
วัดหลวงปู่หยังใหญ่ใหญ่น่ะ
อันนั่นบางโค้งไปทางพุ่น
อืม บ้านเหล่าถาวร
จ้ามันเราถาวรเอามา
อืม เคยไปเฮ็ดงานอยู่หั้นอยู่
แก้บนด้วยไข่กี่แผงคะแม่
เอ้า แม่นเข้าห้องน้ำได้ก็นอนออกอยู่ไปทางใด
<laughs> อยู่ในห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวก็ออกมาแม่ใจเย็นเย็นอากาศดีอยู่มื้อนี้ไปทางไหนต่อบ่ครับเนี่ย
อันลูกเพิ่นว่าสิพาไปไสแหน่บ่ล่ะว่าอยู่ทางบ่บ่ได้ไป
คำชะโนดบ่ อ๋อ
คำชะโนดก็ไปดูแล้ว
ไปดูอยู่ดอกคนแถวเนี่ยปู่อือเรื่องสิเนาะ
จ้า จ้าปู่อือลือก็ไปไหว้เพิ่นอยู่วังอัน
อืม โอ้แต่คนหลายหลายเนาะ
อันหลังหนาวนั่นเด้อลูก
บ่เคยขาดคนเลยปู่อือลือนี่
จ้า
คนหลาย
คนหลายอยู่
ไอ้ไปขับรถมาพี่ก็ได้เด้อครับพี่ ยังไม่ได้ถือไกล
เดี๋ยว อันไปขับนี่มาเข้านี่อันรถมาจอดนี่เฮาจังบ่ได้จมไข่ไก่เพิ่นว่าแม่น
แม่นครับ เราก็จั่งไหว้เพิ่นแก้บนเพิ่น
ลูกเพิ่นก็สอนอยู่อั่นนี่ล่ะอยู่อั่นมัธยมในบึงกาฬน่ะ
อืม
ว่ามื้อนี้วันเสาร์พาแม่ไปแก้บนนะเด้อซั่นดอก
อ๋อเป็นครูบ่ครับ
จ้าเพิ่นสอบอันบรรจุติดอยู่สวนกุหลาบนนท์
อืม
บัดนี้สอนได้สองปีน้องชายมาเกิดอุบัติเหตุรถเลยโค้งมอไซค์เลยโค้งบัดนี้รถระเบิดเผาทั้งคนทั้งรถจ้าเอ็มเอ้ยแม่ว่ามันสิเป็นแนวอื่น
รถใหม่ติ นี่บ่ครับ
อันน้องชายเพิ่น
อ๋อ น้องชาย
ก็เลยเหลือผู้เดียวเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยมันได้ทั้ง
อ๋อน้องชายเสียแล้ว
จ้ะก็เลยมันได้ทั้งลูกสาวทั้งลูกชาย
อืม
ทั้งหญิงทั้งชาย
บ่เป็นหยังอย่าหาเงินเก่ง หาเงินเก่งคนจั่งซี้ล่ะ
<laughs> โอ้ยน่าสนุก
ขยันขยัน
จ้ะ
เห็นหลายคนแล้ว โอ้ ลุงเพิ่นเปิดวาล์วน้ำแล้วนะ ปู่เพิ่นพ่นน้ำเดะน่ะ
โอ้ปู่พ่นน้ำบ่
พ่นน้ำเลยบอกมื้อนี้
แม่น เห็นอยู่บ่
โอ้ย นาสิพ่นแต่เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ฮ้อนก็เด้อมื้อนี้
แหน่มีละอองน้ำอยู่เหลียวไปเห็นอยู่น่ะ
มื้อนี้โอ้ย
โอ้เป็นละอองอัน
แสดงว่าตาจะตาจ่าเอ็มนี้
ข้าง อื
ระยะทางไกลได้ผมค่อยไม่
ม
เฮ้ยผมสายตาดีอยู่
เห็นเลย เออไม่เห็นเลยค่อยน่ะ
เปิดอัน อันปู่พ่นน้ำกระดามาโอ้ย อันซุ่มจอบพาเป้าพาบ้านนี่แม่ก็
<laughs> โอ้คัน ซุมซุมจ้องน่ะ
ซีเรียสนำแม่อันพากันอันนี้หลายก็ได้โอ้ยจะแม่นบังเบียดเพิ่นเนาะ
ดราม่า ซุมจ้องมันมันดราม่าซุเรื่องแม่อย่าไปสนใจมัน
แม่น
บ่แม่น
ปวดปวดหัว
อ่านอาชีพเขาหาเงิน
จนว่าอันพ่ออยู่เรือนว่า
<laughs>
อาชีพคอนเทนต์ของเขาที่ว่าคนอื่นด่าคนอื่นนู่นนี่นั่นน่ะ
อัน เดี๋ยวนี้กำลังขอหาเจ้าของ
อืม
<laughs> อัน อันที่ติดตามมาไล่กันไล่ได้ก็ไล่นั่นเอาไปมาก็เลยเข้าเจ้าของเบิด
แพ้ภัยตัวเอง
แม่นแพ้ภัยแพ้ภัย
จ้า ว่าอั่นผู้ใดสิว่าจั่งใดก็อย่าซั่นได้อันไหว้เพิ่นแล้วแต่ลงรถพู้นกับอันคิดตาแป
เห็นเห็นลุงแล้วบ่ อ๋อ อืมอยู่ร้านกาแฟพู้นย้ายแอร์
จ้า
พัฒนาไปเรื่อยๆแหล้วครับแม่
พัฒนาอีกหลาย
อัน
วันงานประจำปีก็ว่างกันมาเด้อ
ย่าย่าไอชีมาบ่นี่
คะ
ย่าไอชีอยู่นี่บ่
อยู่ค่ะอยู่พุ่นละร้านก๋วยเตี๋ยวพุ่นละ
เฮาเฮาแก้เองก็ได้บ่ให้เพิ่นแก้ให้
บรรดาพาเฮ็ดเฮ็ดก็ได้
ได้
อืมนี่
หรืออยากหายาที่ก็ได้
บ่แม่ดาก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่
ก็ได้คือกันกับผ้า
ได้คือกันครับได้คือกัน
เออไผเฮ็ด
สวดผ้าท่องแล้วก็แม่อธิษฐานบอกเพิ่นว่า
อธิษฐานอันที่บนบนเพิ่นไว้กล่าวเพิ่นไว้นั่นล่ะ
มาตาม เออเฮาก็เว้าตามที่เฮาบ่นนั่นล่ะว่าเฮาได้มา
อ๋อ
เอาแม่แม่ดาพาเพิ่นไปไปเอา
ทำตามสัญญาแล้วเด้อนะ
มามางวดหนึ่งมานวดน้ำมันหมอตรง ไปร้านอาหารไปพ่ออั่น ไปพ่อ ไปก่อนเรามันลืม
แม่สิเอาพันใบสีน้ำบ่
อันเฮาเฮาเฮาแก้บนก็ได้เอาพานใบสีพร้อมบ่
มันก็ต้องมีแน่แม่
บ่
อันนึงว่าเฮาบ่มีดอกไม้บ่มีมาลัยเฮา
โอ
โอ้รถ้มาหลายแล้วมัน
พันใบสีนี่ละ
เออเอาตาม นี่เพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะกระทู้นี่ละเก้าดอกเฮาก็ไปจุด
อืม
เฮาก็อธิษฐานบอกอธิษฐานหยอดตู้นี่ล่ะค่ะร้อยนึงบูชาน่ะร้อยนึง แล้วเฮาก็ไปเว้าแก้บน เดี๋ยวสิพาเฮ็ดแบบนี้
อันอันพาน
คนมาเยอะนะครับวันนี้
อันอันพานบ่จะร้อยหนึ่งจังใด
ค่ะ ค่ะท่านใบสีนี่แหละบูชาร้อยนึง
บูชาร้อยหนึ่ง
โอ้
ค่ะแล้วเฮาก็ธูปนี่แหละเก้าดอกนี่ล่ะค่ะแม่
โอ้อากาศดีนะครับวันนี้ไม่ร้อนเลย
อากาศดีอากาศดี
บ่ฮ้อน
ค่ะ
อืม
เอา ไปหยอด
แม่เขาไปเบิ้งเจ้าของเด้อจังน้อยลง กดไลค์กดแชร์
โอ้ยจ่าเอ็มแม่อยากให้เฮ็ดโทรศัพท์ให้ได้โทรศัพท์จังไดจังบ่มีเสียงมื้อวาน
เอา <laughs> เป็น
เฮ็ดให้เพิ่นแน่
อันเห็นแต่ปากมับๆบ่มี
หยัง
อ้าว
เสียง
มันต้องปิดเปิดไหมแม่ มันค้างมันค้าง ปิดเครื่องเปิดไหมได้เลย
โอ้ยลูกหลานมันมาแก่
ปิดเปิดเครื่องใหม่ นี่ครับปู่ปาริจิตนะครับก็ยินดีนะครับกับคุณแม่จากบึงกาฬนะครับมา แก้บน ขายต้นยางเจ็ดร้อยต้นนะครับผมได้เงินเกือบสองแสนนะครับ ก่อนที่จะบนปู่ไว้นะเขามาให้ประมาณเก้าหมื่นนะครับ หลังจากบนประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ มี ติดต่อเข้ามาขายได้ประมาณ เกือบสองนะฮะสองครับพี่ครับ ไปไปพุ่นเลยครับพี่
อันจมจมไปมองเฮาสิไปแก้
น้ำปลาดาพุ่นนะ
น้ำน้ำแม่ดานั่น
ครับผมสวัสดีครับ
อันเข้าน้อยเราไปไป